Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำทุกๆคนในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะคะ ในคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และสื่อการสอนวิชาทักษะภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอของการทบทวนบทเรียนเรื่อง Present Continuous Tense แล้วก็เรื่อง Adjective ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จัดทำโดยครูน้ำค่ะ วันนี้นะคะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนก่อนสอบกัน วันนี้ครูน้ำจะทบทวนให้ สอง เรื่องหลักๆ ที่จะออกสอบ แล้วก็เป็น สอง เรื่องหลักที่เราได้เรียนกันไปนะคะ แล้วก็ครูน้ำจะมาติวแนวข้อสอบให้ด้วยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังคลิปตั้งใจดู ตั้งใจทำไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เราก็จะทบทวนบทเรียนในเรื่อง Present Continuous Tense เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันแต่เป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินการกระทำอยู่ และเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ adjective adjective นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่ามันคือคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการติวบทเรียนเนื้อหาในเรื่องของ Present Continuous Tense นะคะครูน้ำได้อธิบายไปแล้วถ้าเรายังอยู่ใน tense นี้ก็คือ tense present ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนั่นเองค่ะ Continuous tense ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่ทำเป็นประจำนะคะ แต่หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ประธานกำลังดำเนินทำอยู่นั่นเองไงคะ ทีนี้โครงสร้างของ Present Continuous Tense นักเรียนฝึกจำโครงสร้างนะ แต่การออกข้อสอบของครูน้ำวันนี้ไม่ยากเลยนะคะ อ่าโครงสร้างของ Present Continuous Tense นะคะ ก็จะเป็นประธานบวก is am are บวก verb เติม ing หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ subject บวก verb to be verb to be ได้แก่ is am are แล้วก็บวก verb เติม ing นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเราลองมา answer the questions กันนะคะ ลองมาฝึกตอบคำถามกัน ทีนี้ข้อสอบอะครูน้ำออกไม่ยากเลยครูน้ำแบบออกง่ายๆ คือการหลักการจำในเรื่องของการเติม ing ที่หลังคำกริยานั่นเองค่ะ วันนี้ครูน้ำออกเป็นพื้นฐานเบสิกในการเติม ing ที่หลังคำกริยาเลยนะคะ โดยข้อสอบตรงนี้นักเรียนจะต้องไปฝึกจำมาอ่านในหนังสือ Grammar Clever English ก็ได้นะคะ ไหนเราลองมาทบทวนซิว่าการเติม ing นั้นมีอะไรกันบ้างค่ะครูน้ำถามนักเรียนว่า which word is correct correct คำนี้นะคะเป็นคำที่ถามว่าคำไหน ถูกต้อง อ่า correct คำนี้แปลว่าถูกต้องค่ะครูน้ำวงไว้เลย นักเรียนจะต้องหากริยาที่โดนเติม ing และเป็นคำที่ถูกต้องในสี่คำนี้ ข้อ A putting B running C swimming D eating นักเรียนลองตอบครูน้ำหน่อยสิคะว่า ข้อไหนเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดคะ ข้อ C นั่นเองค่ะ swimming นะคะ ตัวอื่นนะเขาไม่ได้double ตัวท้ายเลยนะ ข้อที่ถูกคือ swimming แต่ครูน้ำขอเน้นในเรื่องของคำว่า eating ค่ะ eating คำนี้แปลว่ากำลังกินใช่ไหมจำไว้ว่าออกเสียงสั้น มีสระ แต่ไม่จำเป็นจะต้อง double T นะคะ eat คำนี้จะต้อง e a t I n g ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ประโยคคำถามที่สองนะคะ นักเรียนเป็น which word is wrong wrong คำนี้แปลว่าคำไหนผิด อ่า เมื่อกี้ครูน้ำต้องการหาคำที่ถูกแล้ว แสดงว่ามันจะต้องมี สาม ข้อถูก หนึ่ง ข้อผิด A writing B closing C making D sleeping อ่าคำที่ผิดคือคำว่า ข้อไหนคะ writing ก็คือกำลังเขียนคือข้อ A นั่นเองนะคะ เป็นคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e เห็นไหม เราต้องตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม ing อย่างข้อ B กับข้อ C ทำถูกต้องแล้ว แต่ข้อ A ไม่ยอมตัด e ออกก็เป็นคำกริยาที่ผิดรูปแบบผิดโครงสร้างนั่นเองนะคะ จะต้องตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม ing ส่วน sleeping คำนี้ก็เติม ing ได้เลยค่ะ ข้อ สาม นะคะ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อค่ะ Father is a newspaper. Father is a newspaper. ข้อ สาม นี้นะ เป็นโครงสร้างที่เป็นแบบว่าประธานบวก verb to be บวก verb เติม ing ทีนี้สิ่งที่หายไปคือ verb เติม ing อย่างเช่นข้อ A eating B reading C walking D jumping ข้อไหนเป็นข้อที่ตรงกับประโยคข้อที่ สาม มากที่สุดคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B ค่ะ reading ก็คือพ่อกำลังอ่านหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะ ก็คือคำว่า read แปลว่าอ่านนะคะ แล้ว newspaper แปลว่าหนังสือพิมพ์ ส่วนคำอื่นไม่สามารถใช้กับประโยคนี้ได้ค่ะ ประโยคที่ สี่ ค่ะนักเรียน เมื่อกี้ครูน้ำได้ทำประโยคที่ สาม ไปให้ดูแล้ว ประโยคที่ สี่ นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ประโยคที่ สี่ ก็คือ they are จุดๆ ที วี อ่า ประโยคกริยาคำไหนที่ถูกต้องกับประโยคนี้ค่ะ A watching B watching C looking หรือ D doing ข้อที่ถูกคือข้อ B นั่นเองค่ะ คือ watching ก็คืออ่ะพวกเขานะคะกำลังดูทีวีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะตรงคู่กับประโยคนะคะ ข้อ ห้า กันอีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียนนักเรียนเริ่มเข้าใจแล้วเนาะข้อ ห้า นะคะเป็น the children are จุดจุด milk นะคะ children คำนี้เป็นประธานที่เป็นพหูพจน์นะ บวกด้วย verb to be ที่ต้องใช้ก็คือ are นั่นเองนะคะ ข้อ ห้า นี้คำกริยาที่โดนเติม ing ข้อไหนที่สมบูรณ์กับประโยคข้อนี้คะ A drinking B cleaning หรือ C sitting หรือ D cooking ข้อ ห้า ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ The children are drinking milk นั่นเองนะคะ ข้ออื่นไม่ตรงนะ ข้อ A คือ drinking ก็คือกำลังดื่มนมนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เราจบกันไปในเรื่องของ present continuous tense แล้วนะครูน้ำก็อธิบายแบบย่อๆ แล้วก็ยกตัวอย่างแนวข้อสอบให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องง่ายๆค่ะ คือเรื่อง adjective adjective เนี่ยครูน้ำเคยอธิบายไปแล้วว่าเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ก็คือทำอะไรเอ่ยคำหน้าที่ขยายคำนาม คือคน สัตว์สิ่งของสถานที่ เพื่อบอกให้รู้ว่ามีลักษณะเป็นเช่นไร เช่นสูงต่ำดำขาวเป็นต้น ซึ่งเป็นการอธิบายขยายความเพิ่มเติม เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยค adjective ที่ครูน้ำเคยยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ adjective เนี่ยจะอยู่หน้าคำนาม หรือจะอยู่หลัง verb to be ก็ได้ค่ะ ที่จริงมีอยู่ สาม กฎข้อใหญ่ๆเนาะแต่ครูน้ำสอนพื้นฐานไปก่อนนะ อย่างเช่น the boy is small เด็กผู้ชายตัวเล็ก คือคำว่า small คำนี้มาขยายคำว่า boy boy เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งแหละ แต่อยากจะขยายว่าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายตัวเล็กๆ ประมาณนี้นะคะ หรือจะเป็นประโยคที่สองค่ะ A cat is black and white แมวมีสีดำและขาว ก็เป็นการขยายคำนามคำนี้นะว่าแมวเนี่ยมันมีทั้งสีขาวและก็สีดำไปในตัวนั่นเองนะคะ adjective ก็คือคำที่ขยายคำนาม ก็จะมีคำที่ครูน้ำขีดไว้เลยสีเขียวคือคำว่า small black แล้วก็ white นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามา answer the questions กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง They live in a จุดจุด house A tall B beautiful C high D far คำ adjective หรือคำคุณศัพท์คำไหนที่จะมาขยาย house ได้สมบูรณ์แบบที่ถูกต้องคะ คือคำว่า beautiful นั่นเองค่ะ ก็คือพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านสวยหลังหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูคำถามแบบง่ายๆกันเลยในข้อสอบนะ ข้อใดไม่ใช่คำคุณศัพท์อ่าใครตอบครูน้ำได้ A dog B big C ugly หรือ D black ข้อที่ถูกคือข้อไหนคะ ข้อ A นั่นเองค่ะ ก็คือคำว่า dog dog เป็นคำนาม ส่วน big ugly แล้วก็ black เป็น adjective นั่นเองนะคะ ดูไม่ยากเลย ข้อสามค่ะ ข้อใดไม่ใช่คำคุณศัพท์อีกแล้ว A good B is C bad หรือ D thin ข้อที่ถูกต้องคือข้อ B ค่ะ ไม่ใช่คำคุณศัพท์นะ is เป็นคำกริยานั่นเองค่ะ นอกนั้นเป็นคำคุณศัพท์ สำหรับวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาร่วมติวแนวข้อสอบแล้วก็มาสรุปในเรื่องของการเรียนที่ผ่านมากันในเทอมนี้นะคะ ยังไงครูน้ำมาขอให้นักเรียนเนี่ยฝึกฝนในการทำแนวข้อสอบในชีทที่ให้ไป แล้วก็ยังไงตั้งใจสอบนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ See you goodbye.